สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคนขบวนแล้วก็ตั้งพร้อมแล้วนะคะเนาะ
สองคนเหรอ
พร้อมจะเดินทางแล้วนะคะ โอ้ฝน
คนงีบๆบอก
อืม เม็ดฝนจริง
อ้าวพี่จิมมี่เหรอนะมาอย่างเร็วเว้ย
ๆอ๋อลุงจิมเหรอ
เขียวกัปตันสงสัยจะได้อาศัยรถคันนี้แหละ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะเช้านี้ทุกคน
เพราะว่า
อืม
อยากไปทำบุญแล้วก็ฟื้นเดินไม่ได้
รถตู้ลุงนะคะ ก็มีลุงมีป้ามีแม่พี พี่แอนแล้วก็แอดมินนะคะ แล้วก็ย่าชีเนาะก็มีทีมรถอีกหลายคันนะคะ ทุกคนบรรยากาศเช้านี้นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ก็ตั้งขบวน พร้อมจะเดินทางนะคะ
มาจากศรีสะเกษ
จะฝากทำบุญ
อันนี้หมอกหมอกคงไม่ใช่ละ
อ้าวเปรี้ยวอยู่ไสน่ะ เปรี้ยวล่ะ
แอดมินอยู่ข้างในนะคะ <laughs> พร้อมพร้อม
พร้อมแล้ว
รอ
พร้อมลุยสวน
ใช่ พี่เอ็มไปกับใครบ้างคะ
ยังไม่รู้เลยครับ น่าจะนู่นนี่เอง
อ๋อ
อยู่ข้างในนะ
อ๋อลุงหว่างก็ไปนะทุกคนหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องมีกิจกรรมรับน้องนะครับ
ดีใจเนาะมีทีมช่างเพิ่มเนาะ
ส่วนตาชันไม่ได้ไปนะทุกคน
ที่เราจะได้มีทีมช่างเนาะเข้ามาได้ช่วยเหลือกัน
ใช่
แล้วก็พี่ออกไปด้วยเนี่ย
เพราะว่างานต่อจากนี้ไปก็เยอะเนาะ
งานก็จะง่ายขึ้น มันจะไว
ถ้ามีทีมช่างเยอะ งานก็จะ
เพราะว่างานเรารออยู่ข้างหน้า
ลุงกวาดบ้านแต่เช้าเลย
แอดบะรีบมาเลยบอกผมก็จะไปเป็นทีมช่างที่นู่นกับลุงหว่าง
เยี่ยมครับเยี่ยม
ไปเทือนลุงหว่าง
นะครับ
ดีแล้วจะได้มีเพื่อนแข็งแรงด้วยกันด้วยแข็งแรงด้วยกันด้วย มีเพื่อนด้วย เพราะงานเรายังเยอะ งานยังเยอะ งานยังเยอะ
แอดแฟมิลี่จัดอีกแล้วนะผมยอดมาก
แอดมินก็เตรียมแล้วนะคะตอนนี้
ปิดหน้านะครับถึงกับปิดหน้าฮะเร่ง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 
แต่สงสารกัปตันมากเลย สงสารกัปตัน ต้องทารถนะเดี๋ยวนี้
รู้สึกยังไงตอนนี้ยังอยู่โคกศรีสุพรรณ
โอ้ยสงสารกัปตันมาก
บรรยากาศหน้าบ้านก็คึกคักนะคะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะทุกคน หมอกลงสวยมาก ตอนนี้ประมาณ
อ้าวโอ้โหลุงจิมโอ้เพิ่งเห็นลุงจิมโอ้
หกโมงตรงเนาะ
ใช่
รถลุงพันธุ์นะครับ
โอ้ยเป็นไรเขียวไปก็ได้
โอ้
เปลี่ยนแผนกับตัน
เป็นอย่าง
โอ้ย
ลุงจิม
แล้วที่มาหอดยามใดลุงพันธุ์
ไปไหน
ขับรถ
ไปไหนก็ได้ขอให้มีน้ำมัน
เออ
น้ำมันเขาบ่ขายเลย
ใส่แก๊ส
มันแพงเด้อสมัยนี้
พลาดอะไร
ปลากินเติมเต็มถังจะรออยู่แล้ว
เออ ไม่ดีใจเนาะว่าเดลุงจิมพลาดเนาะ
แล้วจะไปถ่ายอะไรเนี่ยก็ได้ถ่ายสามสี่หมื่นยังงงเลยถ่ายอยู่เดี๋ยวเราไล่ทีละ
แอนบัตรเนาะวิวคือไปไหม
ไปแต่ไม่รู้จะไปกับใครน่าจะพี่เอก
ยังเดี๋ยวเราเข้าไปเอาแมสก่อน
พร้อมนะคะทุกคน ทุกคนก็
ใช่น่าจะ
เตรียมพร้อม น้องพลอยก็ไปพลอย
เห็นผมเป็นได้ที่นี่ถ่ายอยู่มัน
น้องพลอยก็ไปนะคะ น่าจะตื่นแต่เช้า
ไม่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ช่องอะไรครับนี่
นี่ช่องอะไรคะ
ช่องอะไร
เดี๋ยวให้อ่านเนาะเอาอ่านอ่านเลย
โอ้ยน้อยโพด
ฮะ
น้อย
บ่ต้องอ้างบ่ต้องอ้างโทรศัพท์บ่ต้องอ้างโทรศัพท์
ไม่นี่อ่านดูนี่
รุ่นไหนเนี่ยจัดใหม่มาสองเครื่อง
เกี่ยวมาเขียนใส่หยังมันอม
บอนี่แหละอยู่นี่แหละนี่
มโน
ยังเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
เออ
อืม
รับเลยรับ
แอดมินมโนม
แบ่งครึ่งกันรายได้
อาชีพอาชีพบอก
เออ เนี่ยทายเขาแต่ผู้เดียวบ่นี่เข้าไปบ่เป็นเลยหันมาทางนี้เลย
ครับจริงก็จะลง
ช่องใหม่เนาะก็ต้องถือลุ่มไทยจังซี่ล่ะ
เป็นสั้นๆเลย
ไม่ได้จำ
อันนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากนู่นแหละครับ
อะลุงออกมาแล้ว
ลงมาแล้ว พร้อมนะคะ
กัปตันไปก่อนนะกัปตัน
พร้อมแล้ว
บ๊ายบายครับผมลาแล้วนะครับผม
เอารถเราถึงไหนนี่
ลาแล้วลุงจิมตามไปเด้อรถติดขบวนน่ะ
บ่ยากนะแต่ขากลับก็กลับมานี่ก่อนนะ
เออกสิมานี่ล่ะผมมาส่งแอดมินอยู่
เพราะมันมีของในรถ
คุณประพัฒน์ด้วยกันสวัสดีค่ะลุงติดรถแล้วค่ะสวัสดีค่ะยังไงออกเดินทาง
ไม่ฉันไม่มีเสื้อใส่
อยู่ค่ะวันนี้นะคะลุงส่งลุงส่งกองบุญก่อนเนาะ
แอดวิวก็ อันนี้ตื่นตอนไหนคะเนี่ยหน้ายังไม่ได้แต่งเลย
ตื่นตีห้าเลย ไม่แต่งค่ะแบบกลัวไม่ทันไม่แต่ง ไม่เป็นไรก็แต่งที่รถได้ค่ะมืออาชีพ
อันนี้ก็มาแต่งอยู่นี่แหละ
อ๋อนี่มาแต่งนี่เหรอ
เดียวใช่ ตื่น
ใช่มาแต่งแป๊บเดียว
ตื่นตีห้าแปดนาที
อืม
พี่แอนโทรตาม
อ๋อเวียนดูดาม
นาเดียก็ไปเหรอ ไม่ไปนี่คงจะร้องไห้ ไปรถคันไหนอะ
ไม่มีรถค่ะเฮ้ยไม่มีรถเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปรถคันไหน
แม่ดาไปคันไหนอะ
ไม่มีรถ ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมไม่ไม่ถามแม่ดา
อะไรนะ
ทำไมไม่ไปถามแม่ดา
ไม่ได้น่าจะไปรถแม่เบนนะ
อืม
ไม่รู้เออ
อืมน่าน่าจะน่าจะพร้อมแล้ว
รถแม่เบนอืม
เพราะว่าเห็นเห็นคุยกันแต่เมื่อวานเนาะ
น่าจะไปรถแม่เบน ใช่
อืมนะคะรถแอดบัตรนะคะ
ส่วนเราก็ ไม่มีรถไป
ก็รีบไปหา
มีได้มีได้รถไป
รถตู้เต็มเหรอ รถตู้เต็มก็ต้องหารถไป
เต็ม โอ้โหดูดูดู
เดี๋ยวไปถามแอดบัตรก่อน
ดูดู
อืมนะคะแม่ดาก็ไปถามแอดบัตรพร้อมแล้วทุกคน สวนสารสวนสารกันนะคะพร้อมเดินทางนี่หกโมงเช้าแล้วนะคะ
ใช
เรายังไม่ได้เดินทางอยู่อีกสักประมาณสักหน่อยนะคะ
่ อ่าฮะสักหน่อยเนาะ
เราก็จะเดินทาง เพราะว่าโทษนะดี ตื่นเช้าโพนหายอะอันนี้แหกขี้หูขี้ตาตื่นมาเลย
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ เรายังไม่มีรถ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยนะคะ เราก็จะขึ้นรถตู้ไปนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะคะเนาะพร้อมเดินทางนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ